จาดมันกดไม่ติดแล้ววันนี้จ้านที่ต้องมาแรง ไอ้เก้าหวาเก้าหวานี่เก้าไหนสักที่นี่ ไอ้เก้าหวาเก้าหวานี่นี่อ้ายไอ้โบ้แรงเรื่องเปือนนี่ จำนานนักหน้าแหละเออเก้าหวา ไอ้เก้านี่ไม่รู้เก้าไหนโบ้บ้านเราเหรอแปลกพี่น้อง เออแปลกว่าเจ้าเจ้าไม่ทำไรเกาแล้วแลเออเขาไม่ได้เป็นหนังร้านนุ่มจีนร้านเสริมช่วยเจ้าเอ๋ยนุ่มจีนเจ้าเอ๋ยเออหัวเจ้าเจ้าเคยได้ไม่ได้ไรไม่ไรไม่โรแต่เขาได้มาแล้วและสักเหลืองนึงเออต้องตามเหลืองเขาได้แล้วและไอ้มันจาดเวทหน้าลูกเคยได้กับเคย เคยได้กับเคยเจ้าในไปเอากับเคยแล้วไหมเอ้ยเหลืองในตีไม่แก้มก่อนมันมาแรงมาเติมมาเติมใจป้องจูรถใจการนอใจรถดีใจ ไปเลยไอ้จาดเวทหน้าพี่น้องเออโบ้เนี่ยแรกเรื่องเปือนยังเลย